You make me feel so.
กาขอสวัสดี FC ทุกคนเด้อครับ และกะสบายดีพี่น้องทาง สปป.ลาวครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสได้มาถนนราชวงศ์ครับ ถนนราชวงศ์นี่ก็อยู่แถวสำเพ็งนะครับ แถวไอ้เยาวราชครับ กามาเห็นร้านคริสตัลของพี่สุนนะครับ ของพี่สุน แกจะร้อยคริสตัลสวยๆ ทั้งราคาส่งราคาปลีกนะครับ นี่ครับ ห้อยเป็นชุดเดียวกันก็มีครับ มีทั้งสร้อยคอและก็สร้อยข้อมือ บอกง่ายๆ ว่าเฮาอยากได้สร้อยคริสตัลสวยๆ ไปใส่ออกงาน เพิ่นก็เฮ็ดได้ให้ทั้งเซ็ตเลยนะครับ หมายถึงว่ามีทั้งต่างหูด้วยครับ มีต่างหู มีสร้อย เฮ็ดเป็นชุดเดียวกัน เพื่อที่ได้ไปใส่เข้ากับเวลาเฮาไปออกงานนะแม่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็ร้อยไว้ทั้งสร้อยคริสตัล แล้วก็สร้อยข้อมือ ต่างหูคริสตัล เป็นคริสตัลโมด้านะครับ แล้วก็มีสร้อยมุกนำด้วยครับ เป็นมุกแก้วครับ ผู้ใดสนใจสิรับไปขายกะติดต่อพี่สุนเพิ่นมาเด้อ 089 518 3006 ครับผม มาพูดมาคุยกับพี่สุนได้ นี่ดูงามงามพี่น้อง เหลี่ยมหยาบๆ อยู่ นี่ครับ เป็นชุดเลยครับ เป็นชุด นี่ งานละเอียดทุกชิ้นเลยนะครับ ผมเห็นแล้วอึ้งครับ อยากทำเป็นเหมือนกัน วันไหนว่างๆ ก็จะมาเรียนทำกับพี่สุน นี่ครับ มีที่เปิดปิดด้วย เป็นคริสตัลแท้ๆ ครับ อันนี้เป็นมุกครับ มุกแก้ว มุกแก้ว สวยงามครับ พี่เขาก็จะจัดใส่ถุงไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าลูกค้าจะรับไปขายก็เอาไปได้เลย จัดส่งทั่วประเทศนะครับ เพื่อนๆ คนไหนอยากได้งานพวกนี้ไปขาย มีสถานที่ขายดีๆ หน้าออฟฟิศ หน้าสำนักงานอย่างนี้ ผมว่าก็จะโอเคอยู่นะครับ สวยจริงๆ ก็ทำเป็นเซตเลยครับ เป็นเซต ชุดหนึ่งก็จะมีสร้อยคอ แล้วก็สร้อยข้อมือแล้วก็ต่างหูครับ คือทำเป็นเซตของงานชิ้นนั้นเลย หรือใครอยากซื้อแยกไปก็ได้ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ สวยงามนั่งร้อยเองนะครับ ผมว่าเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดมีสถานที่ขายดีๆ ก็มารับไปได้นะครับ โทรมาปรึกษาได้ หรือจะออกแบบมาให้พี่สุนเขาทำก็ได้นะครับผม หรือใครอยู่ในกรุงเทพมีเวลาก็ไปแวะหาได้ครับ อยู่ถนนราชวงศ์ตรงข้ามกับอาคารยูไนเต็ดพราวมินครับ อยู่ตรงข้ามอาคารยูไนเต็ด ถนนราชวงศ์ครับ เดินไปเลยครับ เบอร์โทรก็ 089 518 3006 นะครับ งานของพี่แกละเอียดทุกชิ้นนะครับละเอียดทุกชิ้น และสิ่งสำคัญคือราคาเข้าถึงได้ครับ ไม่แพงจนเกินไป เพราะว่าอันนี้เป็นงานฝีมือนะครับ ถ้าราคานี่ขนาดนี้ผมว่าไม่แพงครับเพื่อนๆ รับประกันว่าไม่แพงครับ ผมยังอึ้งเลยว่าขายได้ถูกมากครับ นี่ครับ พี่สุนเขาก็กำลังนั่งร้อยอยู่ครับเนี่ยครับทำเองนะครับทำเองทั้งหมด ร้อยพวกนี้ต้องใจเย็นนะครับ ต้องใจเย็นเพราะจะรูเล็กมากเนี่ยครับเขาก็นั่งร้อยไปเรื่อยๆครับ ใครมีโอกาสมาถนนราชวงศ์ก็แวะมาหาพี่สุนได้นะครับ มาอุดหนุนมาช่วยกันอุดหนุนนะครับ สินค้าคนไทยเป็นฝีมือของคนไทยเรานะครับ ผมก็อยากสนับสนุนนะครับนี่ครับ หรือพี่น้องทางสปป.ลาวสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ตามเบอร์โทรนะครับเด้ออยากรับไปขายมีสถานที่ขายดีๆ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับ ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องต่างจังหวัดพี่น้องบ้านเฮาอยากซื้อเป็นของฝากของขวัญ อาจสิเอาบ่หลายครับก็สิขายเป็นราคาปลีกครับก็สิคิดราคาส่งให้ครับผมมันสวยอีหลีครับใส่ชุดสวยๆแล้วก็มาใส่คริสตัลเข้าไปเนี่ยมันเข้ากันอีหลีนี่ครับเป็นข้อมือมันสิมีหลายแบบหลายอย่างนะครับมีฮอดต่างหูเพิ่นเฮ็ดได้สวยงามอีหลีครับ เป็นงานละเอียดมากนะครับ เนี่ยผมชอบชุดนี้ที่สุดเลยเนี่ยชอบชุดนี้มากเลย ใกล้ปีใหม่แล้วใครอยากได้ของฝากของขวัญที่สวยงามอย่างนี้ก็สั่งมาได้นะจ๊ะ รับประกันความสวยงามและก็ความทนทานความละเอียดอ่อนของงานนะครับ เพราะเห็นกับตาแล้วสวยจริงๆครับ นี่ครับ เป็นคริสตัลโมด้านะครับ แล้วก็มุกแก้ว เป็นงานละเอียดพิถีพิถัน นี่ครับ ผมจะให้ดูเป็นต่างหูก็มี เป็นไงล่ะ สวยไหม เป็นต่างหู ถ้าเราซื้อสร้อยไปแล้วเราก็ซื้อต่างหูลายแบบเดียวกัน แล้วก็ข้อมือครับ รับรองครับสวยงามครับผม นี่ครับ มันจะเป็นชุดและเป็นเซตของมันอยู่ในนี้นะครับ นี่พี่แกก็จะนั่งร้อยไปเรื่อยๆนะครับ รอลูกค้ามาอุดหนุนนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่าก็ทำของขึ้นมาเรื่อยๆครับทำของขึ้นมาไม่ขาดระยะครับ แล้วก็ไม่หยุดยั้งครับ ออกแบบไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้ทันสมัยขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ว่ามีแบบเดียวลายเดียวนะครับ สารพัดลายเลยครับเนี่ย ลายแบบเก่าๆหรือว่าลายดั้งเดิมก็มีครับสำหรับคนที่ชอบลายแบบธรรมดาก็มี หรือใครชอบประเภทที่ว่าสวยงามจัดจ้านอย่างนี้ก็มีนะครับ สีสันสีเราก็เลือกได้นะครับ ถ้าพูดถึงเราจะสั่ง แต่สีที่ขายดีก็น่าจะเป็นสีดำครับ สีดำเข้มครับนี่ครับ สีสดใสก็ขายดีเหมือนกันครับ มันแล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าเรารับไปขายเราก็ต้องหลากหลาย นี่พี่แกก็ทำสายคล้องแมสส่งด้วยนะครับ สายคล้องหน้ากาก ก็สอบถามราคากันได้ครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ที่ลงให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากรับไปขายตามต่างจังหวัด ก็มารับได้ครับ นี่ครับ ร้านพี่แกตั้งอยู่เนี่ย ริมถนนราชวงศ์นะครับ ริมถนนราชวงศ์นี่ครับ หาไม่ยากครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะแวะมาอุดหนุนสินค้า แวะมาอุดหนุนงานฝีมือ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สุนก็เชิญได้นะครับ ถนนราชวงศ์ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ มีโอกาสไปเดินเยาวราช หรือมีโอกาสไปเดินสำเพ็งก็แวะมาพูดคุยกันได้ บอกพี่เขาก็ได้ว่ามาจากช่องผมนะครับ นี่สวยงามครับ สวยงาม เพื่อนๆแวะมาชมก่อนก็ได้ครับ ถูกใจก็ค่อยซื้อ แต่รับประกันความสวยงามนะครับสำหรับผู้หญิงที่ชอบการแต่งตัวชอบใส่แบบนี้ก็โดนใจแน่นอนครับ สมัยนี้เราใส่พวกนี้ปลอดภัยนะครับ ใส่ทองก็อันตรายเก็บไว้ดีกว่า อันนี้ครับปลอดภัยคริสตัลสวยงาม จะรับไปขายก็ยินดีครับผม ยินดีส่งนะครับ ยินดีส่งให้ทั่วประเทศ สวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ